แบบลองอยู่สองปี
อะไรนะตอนแรกว่ายังไงนะ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อลองผิดลองถูกไปเอายาตลาดมาใส่บ้างอะไรบ้าง
อ่า
เจ๊ง
เจ๊ <laughs> เอายาตลาดมาใส่เป็นไงเจ๊งบง
มันจะออกค้ำ เจ๊งเพราะว่าสีเนี่ยมันจะ
อ่า
ค้ำค้ำอ่ะ
อ๋อถ้าเราใส่ยาตลาดสีมันจะค้ำอ๋อ
เหมือนยาใช่เพราะว่าไม่ใช่ยาแต่ยาเขา
อืมอืม
ถ้ายาแต่ออนซอนอ่ะมันจะไม่ค้ำมันจะค่อยอันนี้ไปเรื่อยของมันเดี๋ยวมันจะเหลืองมากๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพอใกล้เก็บนะเห็นไหมมันจะเหลืองไปเรื่อยของมันมันจะเหลืองไปเรื่อยอย่าไปเอายาไอ้ที่เขาบอกว่ามันดำมันอะไรอ่ะยาตลาดมาผสมแล้วเหมือนฆ่าแมลง
ค่อยคลาย อืม พี่อ่ะ อืม โอ้โห อ่า
ฆ่าแมลงมันจะเป็นบางตัวบางตัว
ค่ะ ค่ะ
ฉีดแล้วมันจะค้ำ
ค่ะอืม
สีมันจะเปลี่ยนทันทีเลย
อ๋อคือให้ใช้อย่างนั้นแหละออนซอนกับซันโว
ใช่ใช้ของเขาไปงั้นอ่ะใจเย็นๆนี่พี่สาวเป็นคนใจร้อนมาก
ใจเย็นๆอืม อ่ะ
โทรห้าวันสิบวัน
อ่ะ
พรเข้ามาดูให้พี่หน่อยเข้ามาดูให้พี่หน่อย
อ่าอ่า อ่า
ใจเย็นหน่อยนึงเดี๋ยวมันค่อยขึ้นเดี๋ยวมันจะขึ้นรดน้ำดีๆ
ใจเย็นเออประสบการณ์ อืม อืมประสบการณ์พี่พลาดมาแล้ว
ใช่เออพี่เคยแบบ เจ๊งกระเบ้งมาแล้ว
อ่ะ ดูพี่ดูมันมันโอ้ยเห็นแล้วตื่นเต้นนะหนูว่าเห็นลูกมันใหญ่แบบหืม
อืม โอ้ยจะอยากมาเห็นข้างล่างอันนี้ของแกใบมันไม่อันนี้นะมันเพิ่งมามาฉีด
อืม